เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เรารอดจากเจ้าสิงโตนั้นมาได้ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับห้องอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันไม่มีทางไปเลยอะ เอาไงดี มันก็มีเหมือนน่าจะมีแบบพนักงานแบบของ Playtime ที่แบบว่าเข้าไปอยู่ในนี้แล้วก็ขีด ถ้าเราเข้าไปเราจะเจออะไรไหม อุ้ย เอ้า เอ้า ไปไหนอะ แล้วเราอยู่ไหน อ๋อ คือแบบเป็นลิฟต์นี้เปล่า เออ แคปซูลส่งอะ ส่งคนเนี้ย เอาล่ะ ดูเทปตัวนี้ เสียงดังจังเลย เอาล่ะ ขอดูเทปหน่อยละกัน
ไม่ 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 พวกเราต้องการคนมาช่วยทางนี้
เฮ้ยระวังตรงประตู ระวังตรงประตู
ร้อยดีไหม เป็นอะไรบ้างกันหรือเปล่า
ไม่เป็นไร พวกเราโอเค พวกเราโอเคมาก
โอเคงั้นเหรอ ดูสิฉันเละไปหมดแล้ว
ป๊อปปี้ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
พวกเราพยายามขนเสบียงไปที่ลิฟต์ แต่พวกเราโดนซุ่มโจมตีให้ตายเถอะเทพจะหนีกลับมาทันทีเลย
ดูดิ พวกมันเอาของทุกอย่างไปหมดทันทีเลย ตอนนี้มันกัดขาพวกเราได้อ่ะ
หมอ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างอะ
เอ่อ อาการก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ จากที่ฉันดูตอนนี้น่ะ
มั่นใจเหรอหมอ
ยังไงก็ตามตอนนี้เราล้างแผลให้สะอาดก่อนดีกว่า ไม่งั้นมันจะติดเชื้อได้นะ
และต่อจากนี้เราจะต้องทำยังไงต่อล่ะทีนี้น่ะ คิดไม่ออกเลยนะ
ตอนนี้ฉันคิดว่าให้พวกเธอได้พักผ่อนซะดีกว่านะ รอทุกอย่างมาสงบลงก่อนแล้วค่อยหาอาหารให้มากกว่านี้ แล้วก็ค่อยส่งไปให้คนที่เพแคร์
ขอบคุณมากนะโดอี้ ขอโทษที่เสียเสบียงไป วันหลังมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอน จะสัญญาได้เลย
สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือพวกเธอไม่มีบาดแผลใดๆทั้งนั้นแหละ นั่นคือดีที่สุดแล้ว เฮ้ยหมอ เอาครีมทาแผลมาทาแผลให้เพื่อนเราทีสิ
จากที่เราดูวิดีโอมานี่ก็คือเหมือนแบบว่ามีของเล่นโดนกัดอะทุกคน เออ แล้วคราวนี้โดอี้ก็มาช่วย ถือว่าโดอี้นี่ก็เป็นคนดีอยู่ระดับหนึ่ง ไม่ระดับหนึ่งอะ โคตรดีเลยอะทุกคน แต่ตอนนี้เรารู้สึกแบบ ไม่รู้จะช่วยโดอี้หรือจะช่วย ป๊อปปี้ดีเนาะ เออ เพราะแบบว่าถ้าเป็นแผนของป๊อปปี้มันก็ feel แบบว่าทำให้คนที่อยู่แบบว่า safe haven อะก็คือขิดหมดหรือว่าระเบิดโรงงานอาจจะทำให้พวกตุ๊กตาหรือเด็กๆนี่น่ะหายไปเลยนะคะทุกคน กับถ้าเป็นแผนของโดอี้ก็คือแบบว่ายัง save ทุกคนไว้อยู่เนาะ โอเค อุ้ย โดอี้ บูโดอี้
เอ้า ว่าไง เอ้า หมอเป็นไงบ้าง โอ้ โอ้
No.
แปลว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยใช่ไหมเนี่ย ฉันมาที่นี่เพื่อมาเก็บชิ้นส่วนของเครื่องปั่นไฟน่ะ
<laughs>
อ้อ
อุ้ย โดอี้แข็ง อ้าว โดอี้ อ้าวโดอี้แข็งไปเลย อ้าวโอ้ยใกล้ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ อ้าว โดอี้ตายแล้วชิบหายแล้วโดอี้โดนแช่แข็งทำไงดีอะต้องหาวาล์ว หาวาล์วมาปิด ตายแล้วโดอี้โดนแช่แข็ง กำหาวาล์วก่อนทุกคน วาล์วอยู่ไหนล่ะทีเนี้ยวาล์วอยู่ไหนวาล์ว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 ห้องนี้เข้าได้ไหมห้องนี้เข้าไม่ได้แล้ววาล์วอยู่ไหนเล่า ด้านบนนี้ไหม เอ้ยนี่นี่ใช่ไหมใช่ไหม ดึงอึ๊บโอเคปิด เรียบร้อยยัง
เจ็บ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 เป็นบ้าเลยเอ้ยเจ็บเอ้ย
โอ้ยเจ็บ เจ็บบ้างไหมเนี่ยโอเคพักอยู่ตรงนี้ก่อนนะโดอี้เดี๋ยวฉัน หาทางไปก่อนแล้วกัน
บ้าเอ้ย มันทำให้ฉันไปไหนไม่ได้เลยกับดักพวกนี้มันทำให้ฉันไปไหนไม่ได้
โอเคโดอี้พักอยู่ตรงนั้นก่อนนะเอ๊ะห้องนี้คุณๆเหมือนเราเหมือนเราเข้ามาแล้วนี่อ๋อห้องที่แบบว่าไอยานาบี้มันออกมา โอเคแล้วต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ต้องมีอะไรกังวลแล้วเพราะว่ายานาบี้นางโดนเผาไปแล้วเรียบร้อยห้องนี้ห้องอะไรอ่ะด้วย
อ้ายและแล้วเธอก็กลับมาตามคาดเลย อืมดูเหมือนว่าจะเป็นทุกอย่างที่ตัวต้นแบบกลัวเลยนะ และพอมารู้ว่าคนที่ Playtime ที่นี่มีศักยภาพมากแค่ไหนและไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยน่าขำสุดๆฉันจำไม่ได้ว่าเคยเจอเธอที่ไหนมาก่อน แต่ก็เริ่มสงสัยแล้วนะสิ ว่า กลับมาทำไม คงไม่ใช่จดหมายที่เธออ่านฉบับนั้นสินะคนรักที่อยู่ที่นี่ใครสักคนที่เสียไป ความเจ็บปวดที่ไม่รู้ความจริง เลยทำให้เธอกลับมาที่นี่งั้นเหรอหือ น่าขำสุดๆไปเลย
ตลกไปเหอะคอยดูบอกเลยว่าเรื่องทุกอย่างนี้จะต้องจบลง เราจะต้องจัดการไอ้ด็อกเตอร์นั่นให้ได้บอกเลยต่อต่อต่อทางขึ้นไปต่อทางไปมานี่มานี่เรารู้สึกว่าโดอี้ตอนโดนแช่แข็งปุ๊บเขารู้สึกแบบว่าเริ่มเริ่มแบบว่ามีความแบบว่าเหมือนแบบว่าบุคลิกอีกคนหนึ่งอ่ะเขากำลังจะออกมาเออเป็น feel แบบว่าโกรธโอเคอุ้ยตรงนี้อันตรายมากเราต้องระวังไม่งั้นเราจะโดนแช่แข็งได้อึ๊บ โอเคโดดไปตรงนู้นอึ๊บ ไป ไปต่อไปต่อไปต่อเราต้องหันอันนี้หรอหรือยังไงไปไหนต่อเนี่ยตรงนี้โอเคโอ้ย โดดลงไปไงอะ โดดข้ามไปตรงนู้นใช่ไหมอึ๊บ โอเค ปิดวาล์ว อึ๊บ โอเคปิดวาล์วแล้วเรียบร้อยคราวนี้เราต้องใช้ไฟในการต่อโอเค ต่อตรงนี้ห้องนี้เปิดเหรอโอเคห้องนี้เปิดแล้ว เอาไปไหนต่อแฮะ อุ้ยตรงนี้มีคีย์การ์ดหาคีย์การ์ดหาคีย์การ์ดหาคีย์การ์ดก่อน คีย์การ์ดคีย์การ์ดเออเออเออห้องนั้นห้องนั้นห้องนั้นมีเต็นท์อยู่ อ่ะนี่ไงคีย์การ์ดนี่น่าจะเป็นแบบ feel แบบห้องพักห้องพักของแบบคนที่อยู่ในเนี้ยโอเคเปิด แล้วก็เอาคีย์การ์ดมาใส่ตรงนี้อึ๊บ โอเคไฟติดดึงอันนี้ออกมาอึดโอเคปิด ไป รอบนี้แหละเราต้องจัดการ prototype ให้ได้เอามือกลับมามือกลับมาอุ้ยห้องเริ่มแบบลึกเข้าเรื่อยๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย เปิดอัตโนมัติเอ้ย ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยปอดเหรอเฮ้ยด้านในเป็นปอดแล้วก็มีควันแดงๆในนั้นด้วยแบบมัน feel แบบเป็นห้องทดทดสอบอ่าถ้าปอดเราโดนควันสีแดงปะ โอเคขึ้นไปดูด้านบน ต้องใช้แบตเตอรี่อ่ะมีมือตรงนี้เราต้องหาแบตเตอรี่ทุกคนอ๋อหาแบตเตอรี่แล้วก็เอามาตัดมือนี้ออกโอเคนะหาแบตเตอรี่ก่อนแป๊บนึงแบตเตอรี่แบตเตอรี่อ๋อ ตรงนี้มีสแกน อุ้ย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 ตายแล้วทุกคน เมื่อ เมื่อเราจะเอามือไปติดแป๊บนึง มือเอามือเราไปติดตรงนั้นมันดึงไม่ออกตอนนี้เรา โหไว้
ไม่ เราจะโดนใจแข็ง
โอ้เดี๋ยวว่าเราต้องมาเปิดอันนี้ก่อน เอาล่ะจำจำใจโอ้ไอ้ด็อกเตอร์ไอ้เลวโอ้ยจำใจ เอาล่ะเดี๋ยวรอเอาใหม่เมื่อกี้เราโดน ไอ้ถังนี้ดึงไหม โอเคอ่าเหมือนว่ามันโอเคแหละเราต้องสแกนอีกรอบหนึ่งอึ๊บโอเคสแกนเอาล่ะแกจะพูดอะไรแกก็พูดเลยทีนี้โอเคห้องนี้เอ้ย ตรงนี้เปิด เอ้ยนี่ไงแบตเตอรี่ใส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 ่อึ๊บโอ้ยดึงมาดึงดึง ดึงโอเคดึงแล้วไงต่อ ดึงแล้วไงต่ออุ้ยมีมือหลุด ไป
คิดเหรอว่าป๊อปปี้เขาพูดความจริงทั้งหมดในช่วงเวลาแห่งความสุขนะเชื่อใจดาร์กได้เหรอ เชื่อใจเธอได้อยู่เหรอ
ปั่นหัวสักทีขอร้องแหละโอเคทุกคนในนี้มันเป็นปอดแล้วก็มีควันสีแดงอยู่นี่ไม่ต้องพูดมากนะด็อกเตอร์เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่โอเค เราเอา ปลั๊กตัวนี้มาเสียบ ดึงออกมาอุ้ยโอเค แล้วก็มาใส่ตรงนี้เสียบเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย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  ไอ้ ฮะ โดนแช่แข็งปอดแตกไปเลย แล้วไงต่อโอเคเครื่องนี้ปิดแล้วแล้วไงต่อล่ะทีเนี้ย โอเคห้องนี้เปิดไปต่อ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 
ไอ้เธอก็รู้อยู่ใช่ไหม ว่ามันเปล่าประโยชน์ อะไรที่มันเน่าเปื่อยมันก็ไม่สามารถกลับมาใช้ได้ใช่ปะล่ะ ก็แปลว่าเธอทำไปเท่านั้นมันก็เปล่าประโยชน์ละเธอ
อยู่อึดอยู่ทนจริงๆไอ้หมอเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เราจัดการปอดปุ๊บเราเหมือนได้ยินเสียงร้องอ่ะน่าจะเสียงร้องของหมอสักไอ้หมอนั่นแหละเออไอ้ด็อกเตอร์นั่นแหละไปไปต่ออยู่ยากอยู่ทนอยู่อึดอยู่นานเหลือเกินอะไรอ่ะ เฮ้ยหน้ากากอ่ะหน้ากากมาอู้ตกใจโอเคเราต้องใช้หน้ากากนี่แล้วเราต้องเอาหน้ากากออกไงเราลืมวิธีเอาหน้ากากออกเราต้องบุกเข้าไปด้านในโอ้ ห้องนี้มีควันสีแดงด้วย ดูรอบๆก่อนเผื่อมีของให้เรา อุ้ย มีโน้ตอยู่ตรงนี้ โอเค ห้อง อันนี้เป็นกล้องวงจรปิด มีตุ๊กตา มีทุกตัวที่อยู่ในนี้หมดเลย เอ๊ะ ตัวที่พวกเรากำจัดนี่ ใช่ไหม ตายแล้ว พวกนี้มันอยู่ไหนเนี่ย หารหัสมาใส่ รหัส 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 เดี๋ยวต้องดูในโน้ตเมื่อกี้ โอเค ขอดูในโน้ตก่อนละกัน เอาละ จากที่เราอ่านมาก็คือแบบประมาณว่ามันต้องเอาอวัยวะที่มันแบบสามารถใช้ได้อะมาประกอบกัน เพื่อที่จะเอามาเป็นรหัสอันนี้นะทุกคน แล้วตรงนี้ก็มีเหมือนแบบอวัยวะที่มันต้องใช้อ่ะทุกคนมีหนึ่ง มีส่วนหัว ส่วนแขน แล้วก็ส่วนขา น่องขา ส่วนมือ แล้วก็ส่วนเท้า เพื่อที่จะมาประกอบกันเป็นรหัส โอเคแหละทุกคน เราต้องเอามาประกอบกับไอ้ตัวนี้หรือเปล่า เราไม่รู้นะทุกคน เอาละ เราไปหากันเลยดีกว่า โอเคไป งานนี้เราต้องวิ่งอย่างเดียว เก็บมาก่อน โอเค อันนี้เป็นออกซิเจนที่เราต้องใช้ ส่วนไหน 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 ตรงนี้มีเทป เราจะต้องหาเทปมาเปิดอ่านไหมเนี่ย แล้วเราเปิดใช้นี้ไปแล้วอ่ะ เอาให้ดี โอเค ไปต่อ หาอวัยวะ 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 แล้วเราจะไปหาจากไหนบ้างได้บ้างเนี่ย อวัยวะพวกนี้เนี่ย แป๊บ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  วิ่งก่อน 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 ต้องวิ่ง เราต้องวิ่งหา จะขึ้นไปไง อ๋อ นี่ไง ไป โอเค นี่ไง ห้องนึง โอเค ห้องนี้เข้าไม่ได้ เอาล่ะ เราเจออีกตัวหนึ่งแล้ว อวัยวะอยู่ด้านล่าง แล้วเราต้องเข้าจากไหนเนี่ย โอเค โอเค ลงไป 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 เปิดไม่ได้อ่ะ ฝั่งนี้ล่ะ โอเค ฝั่งนี้ลงได้ ตัวอีมา โอเค ได้แล้ว ชิ้นหนึ่ง อู้ อันนี้มีปุ่มอะไรอยู่ โอเค เปิดห้องตรงนี้ เอาล่ะ ออกซิเจนหน่อย โอเค พร้อมไปต่อ ไป โอเค ทุกคนดูเหมือนว่าเราจะกลับมาที่เดิม แป๊บหนึ่งนะ ยัง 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 เราไปหาชิ้นส่วนต่อ โอเค หาต่อ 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 ตอนนี้เราได้ส่วน ชิ้นส่วนของไอ้เจ้าหมามาแล้ว ไฟฉายเปิด โอเค เปิดไฟฉาย โอเค หา หาต่อ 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 อยู่ไหนอะ อยู่ไหน อยู่ไหน อีกส่วนหนึ่ง เฮ้ย ในนั้นมีห้อง เอ้ย นี่ไง อีกส่วนหนึ่ง โอเค ส่วนหัวของไดโนเสาร์ ใช่ไหม ไม่รู้แหละ ไม่รู้ว่าส่วนไหน อยู่ไหนอีก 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 หา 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 ตอนนี้เราได้สองชิ้นแล้ว
Not
เอ้ย
getting much response.
นี่ไง ช้าง โอเค
Hold.
เราได้กี่ชิ้นแล้วเนี่ย เหลือ เอ่อ ก็เหลืออีกตัวหนึ่ง ไม่ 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 เหลืออีกสอง
That's all.
นี่ ฮักกี้ เราเก็บหมา เราเก็บช้าง เราเก็บฮักกี้ ได้แล้วหนึ่ง
Just that's all.
สองสาม แล้วก็อีกตัวหนึ่ง กระต่าย กระต่าย กระต่ายอยู่ไหน โอเค เรามาห้องนี้ มีตุ๊กตาช้างอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่ชิ้นส่วน แต่มันเป็นเทปวิดีโอ เข้าไปดูแล้วกัน ไปต่อ ไปต่อ ไม่รู้แล้วว่าเหลืออีกกี่ตัว โอ้ ตรงนี้ยัง
I should think so, Danny.
ตามตรงนี้ ตาม ตรงนี้ เอ้ยเจอแล้ว
I promise you,
ครบหรือยัง
you're in good hands.
ครบยัง ครบยัง ได้ฮักกี้ ได้หมา ได้ช้าง แล้วก็ได้กระต่าย ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว หาทางกลับก่อน ตอนนี้เหมือนว่าเราน่าจะ เก็บครบแล้วนะทุกคน โอเค ช้างเก็บแล้ว ฮักกี้เก็บแล้ว หมาเก็บแล้ว ไดโนเสาร์เก็บแล้ว โอเค เป็น เอ่อ เก้า หนึ่ง แปด สาม ห้าไหม เดี๋ยวใส่มั่วๆก่อน เก้า หนึ่ง แปด สาม ห้า ถูกไหม ไม่ถูกอ่ะ ต้องอันไหนขึ้นก่อน เดี๋ยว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  หนึ่งคือส่วนหัว หัวคือไดโนเสาร์ สาม แล้วก็ส่วนแขน ส่วนแขนน่าจะเป็นของ เอ่อ ของกระต่าย ห้า ส่วนมือจะเป็นของฮักกี้ หนึ่ง แล้วก็ส่วนน่องจะเป็นของ อ่า ส่วนขาจะเป็นช้าง เก้า แล้วก็ส่วนเท้าจะเป็นของหมา แปด โอเคถูก แล้วไงต่อ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราขอเปิดเทปฟังก่อนแล้วกัน
ว้าว ดูเหมือนว่าเขาตื่นขึ้นแล้วนะ
โอ้ยฉันอยู่ที่ไหน นี่มันอะไรกัน ฮะ โอ้ไม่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  พวกเขาคงไม่ นี่มันอะไรกัน ไอ้พวกทรยศ ไอ้ ไอ้พวกหักหลัง ไอ้พวกสารเลว
ด็อกเตอร์ไซเยอร์ ได้ยินฉันหรือเปล่า ได้ยินฉันไหม
ไว้ ใครอีก ใครที่อยู่ที่นั่นกับนาย มันสนุกใช่ไหม ที่ทำให้ฉันดูบิดเบี้ยวแบบนี้ กับหนึ่งในของพวกมันน่ะ โอ้ย หัวฉัน โอ้ย มันเหมือนแยกแบบเป็นสองส่วนเลย นี่มันไม่ใช่แล้ว พวกนายคงทำผิดพลาดไปแล้ว
คิดไว้แล้วว่าอาการสับสนแบบนี้มันคงจะเกิดขึ้น
ใคร ใครเป็นคนสั่งแก ไอ้พวกขี้ขลาดตาขาว หลังจากทุกอย่างที่ฉันทำให้กับโครงการ ทุกอย่างที่ฉันทำให้กับบริษัท ฉันเองแหละที่ออกคำสั่งโซเยอร์ และฉันคิดแล้วว่ามันต้องเป็นนาย แล้วก็เป็นนายจริงๆ ฉันไม่รู้หรอกว่านายนะกำลังทำเรื่องผิดพลาดลงไปมากแค่ไหน นายรู้ตัวบ้างไหม อ๋อ ฉันเหรอ จริงเหรอ ในมุมมองของฉันนะฉันคิดว่านายนั่นแหละที่กำลังผิดพลาด และนายนั่นแหละที่จะต้องแก้ไขปัญหา นี้ด้วยตัวของนายเอง อะไรนะ นายคิดว่าทำแบบนั้นกับฉันแล้วมันดีงั้นเหรอ ไม่มีใครทำสิ่งที่ฉันไม่สามารถทำได้ นายก็ต้องรู้ นายต้องการความฉลาดของฉันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ และนายคิดเหรอว่าทำไมนายต้องมาอยู่ตรงนี้ล่ะ นี่ไม่ใช่ท้องของบ๊อบซี่นะ ฉันน่ะจะบอกอะไรให้นะ โซเยอร์ ต่อจากนี้ไปนายต้องให้คำตอบกับทีมแบบที่เราต้องการ และทำตามขั้นตอนของเรา บอกให้ทำก็แค่นั้นแหละ นายจะต้องทำตัวเหมือนหนังสือที่เปิดอ้าอยู่ตลอดเวลาที่เราต้องการ ดังนั้นก็สู้มาสิ หรือว่าจะยอมแพ้ เพราะยังไงเราก็เป็นเจ้าของอยู่แล้วตอนนี้เพราะว่าเชื่อมสายไฟต่อกับนายแล้ว ตายแน่แก ทำแบบนี้ลงไป ถ้าฉันเห็นตัวแกเมื่อไหร่นะ แกเตรียมตัวตายได้เลย เอ้ยอารมณ์แบบนี้แหละที่ทำให้นายดูไม่ดีเลยนะเฮลี่
โห ด็อกเตอร์โดนเขี่ยทิ้ง แบบโดนแบบตัดหางปล่อยวัดอะทุกคน แล้วก็กลายเป็นแบบเอาไปทดลองอยู่ในหลอดทดลองอะเออ คราวนี้เราหาชิ้นส่วนของตุ๊กตาครบแล้ว แล้วคราวนี้เหลือแต่แค่ว่าเราต้องกลับไปห้องแรก ห้องแรกไปทางไหนล่ะ ลืมตัวเอ้ย ตรงนี้ประตูเปิด ขึ้นไปเลย โอเค ห้องนี้เราเผลอเดินเข้ามาแล้ว แล้วเราก็จะเอาปลั๊กไฟไปกำจัดเจ้าสมองของด็อกเตอร์นี่ มา ดูมานี่ มาเลย มา โอเค ฮ่าได้เวลาแล้วล่ะ ไป จัดการ ตูมไป เออ
ฉันอยากรู้จริงๆว่าทำไมแกถึงยอมตามใจพวกมัน พวก Playtime มันทำร้ายพวกเรา การทดลองบ้าๆนั่นก็ทำร้ายพวกเราด้วย แล้วเธอคิดเหรอว่าป๊อปปี้จะแคร์เธอ แล้วเธอทำเพื่ออะไร ป๊อปปี้ยอมเสียสละตัวเธอเพื่อสิ่งที่เธอเชื่อกับสิ่งที่เธอต้องการงั้นเหรอ และเธอรู้ไหมว่าสิ่งเดียวที่เธอทำกับมันมันไม่เหมือน สิ่งเดียวที่ไม่เหมือนก็คือ ฉันสู้เพื่อบางอย่าง ฉันสู้เพื่อความเป็นมนุษย์ งั้นสิ่งที่เสียไปมันจะมีค่าอะไรล่ะ แกอยากให้การเสียสละทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ไร้ค่างั้นเหรอ คิดดูดีๆแล้วกันนะ แม่หนู
รู้แหละ เออ ว่าป๊อปปี้จะไว้ใจได้หรือเปล่าตอนนี้ ว้าย อะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไร อุ้ย หน้ากากพังเลย ไออยู่ดีๆ ไอหนูก็พุ่งใส่หน้าเฉย ตกใจ โอเค save โอ้ อุ้ย ด้านล่าง โอ้ my god เราต้องขึ้นไปด้านบน หาอะไรต่อก่อน โอเค ขึ้นไป มือสีม่วง โดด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 อึ๊บ โอเค โอ้โห จะโดดพลาดตกได้เลยนะเนี่ย อุ้ย โอเค แล้วตรงไหนต่อ โอเค นี่นี่อึ๊บไป โอเค มาแล้ว แล้วก็ไปห้องนี้ โอเค หวังว่าเราจะไม่เจอตัวอะไรใช่ไหม โห ตรงนี้มีน้ำที่มีกระแสไฟฟ้าช็อต อุ้ย อุ้ย พังเลย อ้าว มือพัง กำ มือพัง เอาไงดีล่ะ ตายแล้ว หืม ตอนนั้นมีทางอยู่ โอ้ย โอ้ย
เธอมันก็แค่หนูสกปรกเน่าๆตัวหนึ่งที่วิ่งไปวิ่งมาอยู่นั่นแหละ แล้วเธอคิดเหรอว่าฉันมีสัตว์เลี้ยงตัวเดียวน่ะ เธอน่ะคิดผิดไปแล้วล่ะแม่หนู
เฮ้ย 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 ไอ้ตัวแกะ แกะ ทำไงล่ะเอ้ย โอ้โห อุ้ย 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 แกะ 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 หาคีย์การ์ดมาใส่ แบตเตอรี่อีก โอ้โห เจออะไรไม่เจอ ไม่เจออีกตัวแกะ ตัวนี้ เดี๋ยว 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 ตาม ตามไปก่อน ตามไปก่อน โอเค ห้องนี้ ห้องนี้เปิด มีอะไรในนั้น มีแบตเตอรี่ ออกไปเร็วๆ โอเค ระวัง ระวัง ไป โอ้ย แบตเตอรี่หนึ่ง โอเค ใส่ โอ้ย ห้องแบตเตอรี่อยู่นี่อันนึง อย่าตามมา อย่าตามมา อย่าตามมาไหนอีกโอเคกดโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าตามมาขอร้อง พี่ที่เดินหน่อย โอเค ห้องนี้เราเปิดแล้วแบตเตอรี่อยู่อันไหนนะห้องไหนแล้วฝั่งนี้ก็เปิดไม่ได้ ว้าย อีแกบ้าไปอย่ามาใกล้ มันตัวใหญ่กว่าทุกตัวเลยไอ้ตุ๊กตาโอ้โหโอ้โหโดดผ่านหลังตรงไหนอีกตรงไหนอีกอย่าตามมา ไอ้อย่าตามมาโอ้โหแล้วเราจะเปิดไฟฝั่งนี้ยังไงเล่าตอนนี้เราต้องหาแบตเตอรี่แล้วก็เปิดเข้าห้องกลางให้ได้แต่ตอนนี้ไฟไม่พอ ไฟมันไม่ถึงโอเคถอดแบตได้ก่อนถอดแบตถอดแบตได้ถอดแบตได้เอาไปเอาไปโอ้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 ยอย่าโดนใส่สิเอาใส่ตัวนี้ก่อนยิ้มหน่อยแล้วกันโอเคห้องไปแล้วห้องไปแล้วเอาแบตเตอรี่นี้มาโอเค อย่าโดดสิอย่าโดดใส่ไม่เอา ใส่ตรงนี้แล้วก็กลับไปเอาแบตอันเก่า ไอ้บ้าเอ้ยโดดเป็นลิงเลยโอเคปุ่มตรงนี้ต่อแล้ว เอ้ยอย่าโดนมา เอ๊บโอเคใส่พยายามโอ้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 ยโอ้ย ห้องนั้นเปิดห้องนั้นเปิด เอ๊บ ได้คีย์การ์ดแล้วตอนนี้หาทางก่อนหาทางก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยไม่ฟังแล้วไม่ฟัง คีย์การ์ดใส่ อ้อมก่อนอ้อมก่อนห้องเปิดแล้วใช่ไหม เปิดแล้วใช่ไหมห้องโอเคห้องเปิดแล้ว โอเค
เธอเชื่อจริงๆเหรอว่าเธอกำลังยืนอยู่บนเส้นทางมนุษยธรรมที่สูงสุดจริงๆน่ะ ให้ฉันชี้ทางสว่างให้กับเธอไหม่ล่ะที่รัก ว่าการอยู่รอดนั้นน่ะ มันจำเป็นต้องเลือกทางเลือกที่ยากลำบากมากๆเลยนะ ฉันจะไม่พูดเยอะหรอกนะว่าการเลือกนี้น่ะมันเป็นของเธอ
If you want to
ถ้าเธอจะออกไปจากที่นี่ มันก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่าย นั่นก็คือชีวิตเจ้าหนูน้อยที่อยู่ตรงหน้าเธอตรงนี้ นั่นก็อาจจะเป็น ชีวิตของเธอก็ได้ละมั้ง แค่ดึงมันลงเบาๆ มันก็อาจจะดับแสงในดวงตานั้นลงไปได้ ถ้าเป็นยายก้อนหินนั้นก็ฉันคิดว่าทำแน่ๆป๊อปปี้ก็ด้วย มันคือภารกิจของเธอ และประตูนั้นก็จะเปิด อ้อ หรือว่าการรักษาศีลธรรมของเธอนั้น มันสำคัญมากกว่านะ เอาล่ะ รีบลงมือล่ะ
โอ้ไม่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 มันต้องให้เราเอาปลั๊กเสียบเด็กนี่เหรอแต่ขอโทษไม่มีทางเลือกกระจกมันจะแตกแล้ว ขอโทษขอโทษ
โอ้ เยี่ยมไปเลย เธอนี่เข้าใจมันแล้ว ดีมาก ดีมาก เอาละมาดูกัน ว่าตอนนี้จะมีสัตว์แห่งโชคชะตาที่ไหน เขาชอบบ้างล่ะ
ขอโทษนะน้อง เออไม่ได้อยากเป็นคนเลวแบบไอ้พวกนี้เลย แต่ทำไงได้อะมันบังคับเราอะไปทางไหนต่อ โอเคตามไฟสีเขียวนี้ไป ทางเปิดแล้วโอเคขึ้นลิฟต์ โอ้ my god เป็นเกมที่รู้สึกว่าเล่นแล้วปวดหัวมากอ่ะ เฮ้ยอะไร โอเคห้องเปิดแล้ว มือข้างนี้เราก็พังแล้วด้วย เปลี่ยนไม่ได้อีกต่างหากโอเคหาทางก่อนหาทางก่อนโอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะทุกคนไปต่อ ไป ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปไหนแล้วล่ะทีนี้หาทางก่อนหาทางก่อน ตรงกลาง
โอ้ได้ยินหรือเปล่าได้ยินใช่ไหมชอบหรือเปล่าล่ะได้ยินเสียงนั้นไหมหืม เสียงมันแบบเอ่อดังมาจากไกลๆรู้สึกว่ามันดังมาแบบไกลมากๆเลยแหละเสียงนั้นมันก็คือ เสียงกระดิ่งนั่นไง แล้วรู้ไหมล่ะว่าเสียงนั้นมันดังเพื่อใคร เพื่อลูกหมาน้อยที่มันเจ็บปวดยกหัวเหนือเงาของเจ้านายของมันยังไงล่ะรู้หรือเปล่าเอาล่ะและลองมาดูซิว่าเสียงกระดิ่งนั้นมันดังเพื่อใคร
หมั่นไส้จริงๆรู้สึกหมั่นไส้อ่ะมันด็อกเตอร์มันพูดแบบหน้าหมั่นไส้มากเลยโอ้โหตาเต็มไปหมดเลย โอ้โห ห้องอะไรเนี่ย
ที่นี่ไม่มีแม้แต่ที่จะให้แกเหยียบหรอกนะ
เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยหุ่นยนต์โอ้บายบายด้วยโอ้ โอ้โอ้ ห้องไหนเนี่ย หาไฟ โอ้โหหาแบตเตอรี่อีกแล้ว โอ้ยแล้วหาแบตเตอรี่ในห้องนี้ ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้แบตเตอรี่หนึ่งสองสามสามอันโอเคมีอันนึง เสียบข้อนี้เลย เสียบได้ไหมโอเคเสียบเข้าไป เราต้องหาอีกสามก้อนโอ้ ตายอืมมีหุ่นยนต์ในนี้ด้วย โอ้ แต่นั้นเดินได้ ทำไงดีล่ะ แล้วจะดูยังไงล่ะว่าตัวไหนมันเดินได้เดินไม่ได้ล่ะว้าย อ้าย อ้ายเข้าก่อน กลัว ชิบหายแล้วโอ้โหโอ้ไฟนี้ไฟขึ้นอืมอืม ทีนี้โอ้โหห้องนี้อีกฝั่งนึง ดึงไม่ได้ด้วย ตายแล้ว อย่าตามมา อย่าตามมา ขอร้อง เมื่อกี้มีตาเมื่อกี้มีลูกตาอยู่ ขึ้นไป เฮ้ยไม่ขยับนะ โอเคไม่ขยับโอเคละกลับไปห้องเดิมห้องเดิมอยู่ทางไหนไอ้ ไอ้บ้าเยอะเหลือเกิน ไปปล่อยเถอะปล่อยฉันจุกจุกวางวาง วางไงล่ะวาง โอ้โห ไอ้ ไม่เอา อย่าเพิ่งมาปิดไฟ รอก่อนรอมาดิโอ้โหเยอะมากแม่ไอ้ ไอ้บ้า อะไรวะเนี่ยโอเคดึงดึงดึงโอเคเข้าไป มุดแล้วห้องนั้นอยู่ไหนอะ ห้อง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  ห้องอยู่ไหน เจอแล้ว เฮ้ยโอเคตอนนี้เราเสียบได้แล้วอีกอันนึงตอนนี้เราต้องรีบไปหาอีกที่เหลือก่อนเฮ้ยแล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะไม่กล้าไปแล้วไม่ต้องพูดมากไอ้ด็อกเตอร์โอ้ยมันเยอะจริงเลย ห้องนี้มีตา ตาอีกหนึ่งโอ้ ห้องอยู่ไหนนะเข้า เข้าโอ้ยโอ้ย โอ้โหเราจะต้องกลับไปที่เดิมเออเออ แป๊บหนึ่งโอ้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 โหเยอะ เยอะมาก เยอะมาก กลับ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 อยู่ไหน ทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ยเฮ้ยโอ้เยอะมากแล้วอีกอันสุดท้ายแล้วแกแล้วจะจะ ไปไหนต่อ อ่ะใส่นี้ก่อนแล้วกันเออใส่นี้เลยอีกอันนึงแล้วอันสุดท้ายอยู่ไหนล่ะที่นี่ โอเคมีตา นี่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 อันนี้ห้องนี้ใกล้ห้องนี้ใกล้ใกล้อยู่ใกล้อยู่โอเคห้องนี้ใกล้โอเค โอ้โห ลงมาอย่างนี้เลยเหรอ ไอ้บ้าอย่ามาใกล้ ห้องอยู่ใกล้ๆห้องอยู่ใกล้ๆนี่โอเคเข้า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  ใส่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 โอเค โอ้ โอ้ เอาล่ะเสร็จแล้ว คราวนี้แหละ ตามสายไฟ สายไฟสักที่หนึ่งขอตามหน่อยนะตาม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 สายไฟสายไฟ สายไฟโอ้ย ไอ้บ้า สายไฟโอ้โห ห้องนี้ไหมห้องนี้ห้องนี้ขึ้นไปขึ้นไปโอ้รอดแล้ว เอาล่ะไอ้ด็อกเตอร์ พูดมากเหลือเกินใช่ไหม แกพูดมากใช่ไหม นี่พูดมากเหรอ กินโอ้ย อะไรวะ โอ้โหเยอะโอ้ย เออ เออ ด็อกเตอร์ขี่รถใช่ไหม
เธอ บันทึก ไม่มี
จัดการได้แล้ว จัดการด็อกเตอร์ได้แล้ว จัดการด็อกเตอร์ได้แล้ว เฮ้ย ขยับไหมเนี่ย จัดการได้แล้วทุกคน โอ้โห นี่ไง นี่มันคือ โอ้โห ไอ้ด็อกเตอร์ก็คือแบบ มันเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกนะ เป็นแบบว่าตัวที่คนแบบทดลองเข้าไปด้านในอ่ะ เออ แล้วก็แบบควบคุมระบบของ Playtime ได้หมดเลย โอเค รอดแล้ว รอดแล้ว ไม่อยู่แล้ว กลัว จัดการด็อกเตอร์ได้แล้ว